ย่าย่ามาแล้วจ้า
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง คุณสมบัติที่ไม่ธรรมดา เพราะมีประโยชน์กับต้นไม้ด้วยกันมากมายนะคะ ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันโรคพืช ทำให้เปลือกหรือลำต้นแข็งแรง ทนต่อการกัดกินของแมลง ช่วยกระตุ้นเซลล์บริเวณปลายรากพืช ทำให้แตกตัว ขยาย ทำให้รากฝอยหากินได้เก่ง รากฝอยมีจำนวนมากขึ้น ทำให้ต้นพืช เติบโตแข็งแรง ใบสวย ผลผลิตเยอะ ในน้ำซาวข้าวหรือน้ำล้างข้าวสาร ที่เราหุงในแต่ละวันนะคะ นำมารดต้นไม้ จะทำให้ต้นพืชแข็งแรง มีใบที่สวยงามยิ่งขึ้น เพราะในน้ำซาวข้าวสาร มีสารอาหารจากข้าวละลายอยู่มาก เมื่อนำมาราดรดต้นไม้เป็นประจำ ก็จะช่วยเร่งให้ต้นไม้แข็งแรง เจริญงอกงามได้ดียิ่งขึ้น น้ำซาวข้าว 1 ลิตร ผสมด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ครึ่งแก้ว ผสมกับน้ำเปล่า 5 ลิตร นำไปราดรดต้นไม้กันค่ะ หลังจากราดรดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ผสมน้ำซาวข้าว ใบไม้ต่างๆนะคะ อย่างใบโกสนสีเหลืองนี้ก็ดูเหลืองอร่ามนะคะ ทุกๆคน ลองสังเกตดูนะคะ รูปถ่ายนี้ย่าย่าถ่ายหลังจากนั้นมา1ชั่วโมงค่ะ เตยหอมนี้ก็มีสีสันสดใสนะคะ ดูอ่อนหวานนะคะ อ่อนละมุนทั้งเป็นสีเขียวนะคะ เขียวอ่อนหรือเขียวเข้มก็ชัดเจนค่ะ ในหนึ่งพุ่มของต้นเตยหอม โกสนสีแดงนี้ก็ดูสดสวยนะคะ ทุกๆคนดูใบเขาสดใสขึ้นนะคะ หลังจากที่เรารดน้ำซาวข้าวและจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ดูมีชีวิตชีวาขึ้นนะคะ เพื่อนๆสังเกตสิคะ นี่หลังจากนั้น1ชั่วโมงนะคะ ย่าย่าก็ลองมาถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่ง ที่จริงจะสังเกตเห็นชัดแล้วนะคะ ตั้งแต่รดครั้งแรก แต่พอผ่านไปอีก1ชั่วโมงนะคะ จะดูว่าน้องเขามีชีวิตชีวายิ่งขึ้นค่ะ เรามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มีน้ำซาวข้าวที่เราหุงข้าวทุกๆวันนะคะ ถ้าเกิดไม่มีน้ำซาวข้าว อาจจะเอาข้าวที่เหลือนะคะ มาขยำให้เละๆ แล้วเอาน้ำนั้นมาราดรดต้นไม้ได้เหมือนกันนะคะ ทำใช้กันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย